คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีแล้วอยากดู
ให้พ่อแม่มึงมาแนะนำอย่าแอบมาดูคนเดียวล่ะ เตือนแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้ The Most Gangster มาแจกอีกแล้วก็ยังอยู่ในช่วงโควิดเหมือนเดิมโรงเรียนก็ยังไม่เปิด ที่ทำงานก็ยังเปิดบ้างไม่เปิดบ้างห้างเฮิ่งก็เริ่มเปิดแล้วทยอยเปิดแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ดีบ้างไม่ค่อยดีบ้าง เราก็ยังจะมีกิจกรรมที่แจกเหมือนอันดานะครับ ก็มีเสียงตอบรับมาทั้งดีแล้วก็ไม่ดี บอกว่าที่เราแจกเนี่ยแจกจริงไหมแจกใครหน้าม้าหรือเปล่ากูแจกจริงๆกูแบงค์แจกจริงๆนะครับก็จะมีคนที่ได้แล้วก็จะมาคอมเมนต์บอกด้วย คราวนี้ก็มีเสียงมาอีกบอกว่าเฮ้ยครูแบงค์มันง่ายไปไม่ถึงชั่วโมงเลยครึ่งชั่วโมงเองมั้งออกซะแล้วให้มันยากกว่านี้หน่อยได้ไหมโอเคครูแบงค์ก็เลยจัดให้คราวนี้ว่าเราจะแจกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ากติกาจะเป็นยังไง กติกาเป็นอย่างนี้
ครูแบงค์จะมีนี่
มี 2 สลิปนะครับ สลิปใบที่1เนี่ยจะเอาไว้แจก random สุ่มเลขจาก 2 หลักที่เราปิดเอาไว้เป็น 3 หลักยากขึ้น ไปวัดดวงเอาเองเพื่อความสนุกสนาน แล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยเราจะแจกสำหรับคนที่มาคอมเมนต์แล้วบอกเราว่าอยากให้เราทำกิจกรรมอะไร นอกจากที่มาแจกเกมอะไรที่อยากให้มาเล่นแนะนำเราถ้าเราชอบทีมงานเราชอบเราคัดสรรกันเลยว่าปุ๊บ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 อันไหนดีเราก็จะเลือกแล้วก็ส่งสลิปใบที่ 2 ไปให้ท่านนะครับ บอกเลยว่าชอบคลิปไหน อยากให้เราทำอะไร ถ้าเรารู้สึกว่าคอมเมนต์นี้ถูกใจเราเราจะให้รางวัลกับท่าน ก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ เราก็จะสร้างสรรค์คลิปสนุกสนุกเฮฮาปาร์ตี้ก็เป็นครูแบงค์กับลูกศิษย์อะไปเรื่อยๆ ใบที่ 1 จะแจกกันนะพร้อมพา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 ม นี่ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ผมทิ้งไป
เหลือใบที่2ใบที่2นะครับ ก็ไว้แจกสำหรับคนที่มาคอมเมนต์ ถ้าใครได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วย โอเคนะ ถ้ารู้สึกว่าชอบให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วย มี Facebook มี IG มี TikTok ด้วยนะครับ บอกให้เพื่อนๆได้รู้แล้วก็มาติดตาม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย